สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ทำงานเยอะมากนะคะ แล้วก็ทำไม่ทันด้วย <laughs> นะคะ ตกหล่น ไม่ใช่ตกหล่นสิ ค้างออเดอร์นะคะ การจัดส่งสินค้าประมาณสัก 10 กว่าตะกร้าได้นะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะรีบจัดการส่งให้เลยนะคะ วันนี้มีอะโวคาโดมานะคะ มารีวิวนะคะ มานำเสนอนะ อันนี้มันสุกหลายวันแล้วนะคะ เปิ้ลแช่ตู้เย็นเอาไว้ นี่ อันนี้แบบงอมสุดๆนะคะ อันนี้แบบสุกพอดีนะคะ พอดี แต่ก็เหมือนผิวมันจะช้ำๆไปแล้ว อันนี้น่าจะพอดีสุด <laughs> อันนี้มันคือแบบ จริงๆมันน่าจะอ่อนไปนิดนึงอะเพราะว่าเก็บมาพร้อมๆกันลูกนี้มันสุกช้ามากเลย ก็เลยรอให้มันสุกนะคะ ทั้ง3ลูก แล้วถึงจะมาถ่ายนะคะ มาถ่ายให้ดู ช่วงนี้ทำงานเยอะมากๆค่ะ แทบไม่ค่อยมีเวลาเลยอะจะทำอะไรอย่างอื่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลูกค้ามาขึ้นน้อยหน่าอีกนะคะ ขึ้นน้อยหน่าเพชรปากช่องอีก1,000ต้นนะคะ อ่ะก็ใกล้จะหมดแล้วนะเพชรปากช่อง ที่เหลือๆเห็นอยู่นั่นก็ติดจองนะคะ เขาก็รอให้ฝนลง เขาก็มาเอาไปปลูกแล้วแหละ ปีหนึ่งทำเยอะมากนะคะน้อยหน่าเพชรปากช่อง นี่นะ อู้กำลังกินเนี่ย สวยนะ สวยเลยนะคะ เนื้อสวยเลย เดี๋ยวผ่าก่อนนะคะ ไอตัวนี้มันน่าจะงอมมากไปหน่อยแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองผ่าดูซิว่ากิน3ระยะเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง คือแก่พอดีนะคะ เก็บมาประมาณ 3-4 วันสุกเนี่ย ถือว่ามันแก่แน่ โอ้ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นแบบออกช้ำๆนิดๆ แต่ก็ยังไม่มีกลิ่นเน่า <laughs> ก็กินได้อยู่นะคะ ผ่าแค่2ลูกนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ อันนี้ทำเอาไว้ไว้ทำรสช่องนะคะ รสช่องน้ำกะทิ แต่ไม่ใส่แตงไทยนะคะ ใส่อะโวคาโดแทนนะ ใส่อะโวคาโดแทน เปิ้ลทำให้แบบให้แฟนกินอ่ะ เขาบอกว่าหูอร่อยเข้ากันมาก ลองดูนะคะ ลองดูเผื่อใครอยากลองชิมดูเนาะ เอาไงดีวะ อะ วางไปเถอะ <laughs> วางยากจัง เดี๋ยวชิมอันที่มันสุกจัดๆก่อนนะคะ ลองทำกินกันดูได้นะคะ เผื่อใครชอบ มันแบบว่าอะโวคาโดก็คือมันๆเนาะ เราก็เพิ่มรสชาติหวานเข้าไปนิดนึง แต่ทำน้ำกะทิแตงไทยเนี่ยเปิ้ลว่าแบบมันโคตรเข้ากันเลยอะค่ะ คือเราไม่ต้องใส่แตงไทยอะเราใส่อะโวคาโดแทน สูตรนี้แฟนรักแฟนหลงเด้อ <laughs> ทำให้กินทีไรเนี่ยคือ ขอเบิ้ลน่ะ ขอเบิ้ลน่ะ <laughs> ขอสองถ้วยอะ นี่นะคะ เนื้อครีมมี่มาก ยังไม่เน่าไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ แบบผิวมันเปลี่ยนแล้วอ่ะ รสชาติ ประมาณแฮปนั่นแหละ อันนี้ไม่หวานนะ ลูกนี้ไม่หวานเลย ไม่มีความรู้สึกว่ามันหวาน อ่ะเดี๋ยวลองลูกนี้ดูนะคะ เนื้อแบบมันหนึบมาก มันหนึบมากบอกเลย อย่างนี้ลอดช่องต้องเข้าแล้วพรุ่งนี้นะคะ ลอดช่องน้ำกะทิ แต่ไม่ใส่แตงไทยนะคะ ลอดช่องน้ำกะทิอะโวคาโด ใครอยากดูบอกนะ เดี๋ยวทำแล้วถ่ายลงหน้าเฟซให้ดูนะคะ โอ้รับรองว่ารสชาตินี่แบบสุดมากนะคะ ชอบอันนี้ ชอบอันนี้มาก อันนี้ลูกนี้ อันนี้มันเหมือนมันจะงอมไปนะคะ แต่แบบครีมมี่อ่ะ อันนี้มันคือมันได้กัดกัดบ้าง อันนี้ติดหวานนิดนึง รู้จัก เห็นไหม ความหนึบนะคะ คือคนละเนื้อกับ034คนละเนื้อกับไร้เมล็ดนะคะ คนละแบบกันนะ034กับไร้เมล็ดน่ะมันจะคล้ายๆกัน ตัวนี้ยังไม่ได้บอกชื่อเลยนะคะ น่าปลูกมาก เปิ้ลปลูกหน้าบ้าน มี2,000ที่เปิ้ลปลูกหน้าบ้านนะคะ ตองเก้าหนึ่งอย่าง ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะคะ ชอบมาก อร่อย อร่อยมากๆ เนื้อเยอะ เนื้อเยอะนะคะ เนื้อหนา เนื้อเยอะมันติดหวานนิดเดียวนะคะ ความหนึบ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ดูดิคะลูก สวยนะ อาโวคาโดบรูนี่นะคะ ยังไม่ได้บอกชื่อนะ บรูนี่ นี่นะ บรูนี่ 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 บรูนี่ห้างดังดังในกรุงเทพอะชอบมากนะคะ เขาไปขึ้นแบบทำพวกอาหารนะคะ ในห้าง ทำได้หลายเมนูนะคะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของพี่แดงนะคะ ขออนุญาตเอ่ยนามถึงพี่แดงนิดนึงนะคะ ของพี่แดงตัวเนี้ย ก็คือ วันนั้นพี่ลือเรียกไปดู เปิ้ลก็เลยบอกว่าเออเหมือนอะโวคาโดพันธุ์นี้มันเหมือนบูเจ็ตกับปีเตอร์สันน่ะคล้ายๆบูเจ็ตกับปีเตอร์สันผสมกันไหมอะไรแบบนี้เราความคิดของเรานะ เรามองเห็นอะไรเงี้ย ดูจากใบดูจากอะไรแล้วอ่ะ พี่ลือก็บอกว่า ใช่ใช่คือบรูนี่ตัวเนี้ย ตรงนี้ยังสุกไม่ค่อยดี ผ่ามาจากตรงไหนวะ ยังสุกไม่ค่อยดียังแข็งแข็งนิดนิดแต่ไม่มีรสขมนะ กินได้ไม่มีรสขม อันนี้จะแบบครีมมี่ไปเลยค่ะ คืออร่อยเอาไปปั่นก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าเปิ้ลชอบแบบเนื้อแข็งขึ้นมานิดนึง พันธุ์นี้ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะ พื้นที่ราบสามารถปลูกให้ติดลูกได้นะคะ มันจะคล้ายๆกับจะบอกว่าไงดีอะบูเจ็ตก็ปลูกได้ พื้นที่ราบบูเจ็ตปีเตอร์สันนะปลูกได้นะคะ พื้นที่ราบ มันครีมมี่ แต่มันก็อร่อยอะ มันอร่อยคนละแบบ ลูกนี้เปิ้ลขออนุญาตไม่ผ่านะคะ เดี๋ยวจะไว้ทำรสช่องให้เด็กๆกับคุณสามี อร่อยจริงๆ น่าปลูก หมดแรงวันนี้เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ <laughs> งานเยอะจริงๆ วันนี้แพ็คลักบี้ต้นใหญ่ให้ลูกค้า2ต้นนะคะ สูง1.50 เมตรโอ้โห ใส่ตะกร้าไป3ชั้นนะคะ ตัวนี้ปลูกประมาณ2ปีนะคะ เริ่มติดผล ปลูก2ปีเริ่มติดผลดกมากๆนะคะ ตัวบูนี่อ่ะเปิ้ลเพิ่งลงรูปไปหน้าเฟซนั่นแหละค่ะ รูปถ่ายที่สวนบุญบันดาลนะคะ ตอนนั้นดกมากๆติดเต็มต้นเลยนะคะ ผลยังไม่มีขายนะคะ <coughs> ผลตัวเนี้ยเปิ้ลได้จากพี่ตุ้ยนะคะ ได้มาจากพี่ตุ้ยนะ ยังไม่ได้เก็บจากสวนบุญบันดาลนะคะ ของสวนบุญบันดาลยังไม่แก่นะคะ ไม่ต้องถามซื้อนะคะ ยังไม่มีนะ <laughs> อ่ะ ไม่มีอะไรมาก ฝากอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์ไว้นะคะ กินอร่อยเวอร์เวอร์ มันมาก หนึบมาก เนื้อหนา เนื้อเยอะนะคะ คือกินอารมณ์ก็ไม่หนีกันกับแฮทเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตัวแฮทมันปลูกพื้นที่ราบไม่ติดลูก แล้วก็บางปีถ้าเกิดอากาศไม่หนาวมันก็ไม่ติดลูกนะคะ สู้พวกนี้ไม่ได้นะ พวกนี้เด็ดกว่านะคะ <laughs> โอเคค่ะ ฝากอะโวคาโด้บรูนี่ไว้นะคะ ถ้าสนใจต้นพันธุ์ก็ติดต่อกับเปิ้ลได้นะคะ เปิ้ลเปลี่ยนเฟซนะคะ เฟซสวนมะมะเดื่อฝรั่งน้อยหน่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เฟซนั้นโดนปลอมเฟซนะคะ เปิ้ลมาใช้เป็นเฟซชื่อตัวเองเลยค่ะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เบอร์โทรก็ 0930055573 นะคะ หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ใหม่นะคะ 0963788999 เปิ้ลค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์แรกจะมีไลน์ เบอร์ที่ 2 ยังไม่ได้ทำไลน์นะคะ เบอร์แรกไลน์เต็ม เพื่อนเต็มก็เลยเปิดอีกเบอร์หนึ่งนะคะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชม อะโวคาโดบรูนี่ บ๊ายบาย